ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัยสวัสดิ์ขวัญ Channel เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาเบิ่งยายแต๋วตากข้าวพี่น้อง
เอ อ ตาเขากอบเขา
ยายแต๋วแนะนำเจ้าของในนะยายแต๋ว
เออขอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ่าไว้เบิ่งหน้าเบิ่งตาดิยายแต๋วนี่
เอ้ยอย่าเบิ่งเขาหกสิบ เจ็ดสิบแล้วแหละ
โอ้เกี่ยวเขายากโพดปีนี้
เกี่ยวข้าวยากนะได้หลายปานใดแล้วสมุนได้ปานใดได้หลายปานใดแล้ว
โอ้ก็ยังบ่หลายดอกเลยเจ็ด
เดี๋ยวสิมีโอกาสเดี๋ยวสิไปถ่ายลง
เจ็ดร้อย
YouTube เด้อ
เออเออ
เอ่อติดตามผู้ที่ว่าเป็นนายหน้าเกี่ยวข้าวเนี่ยนะอ่า
<laughs> ได้ได้ได้
เบ้าหอยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ถือไม้กวาดมาใกล้ยูทูบตัวนี้
เออ
สิตาเขานี่เคลียร์เคลียร์
ใจเย็นใจ
ใช่ไหม
เคลียร์นี่นี่เคลียร์มองนี่ค่อยทายมาถ่าย
ใจเย็นครับ
แต่ว่าแต่เขาที่มาตีข่อย
ถ่าย อ่ะถ่าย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 เย้อ่ะตัวตัว
นี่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 ก็
อ่ะเกษตรใหญ่เกษตรใหญ่
มือตากเข้ามือมืออาชีพด้วยนี่ตากเข้ามืออาชีพด้วยนี่
เออเออนี่นะมืออาชีพไม่จิโบโนใดเกิด
บ่ธรรมดาด้วยนี่ เอาข่อยทายข่อยก็เก็บแล้วก็ข่อยก็อัดไว้ในคลิปแล้วเด้ เอาก็ต้องเว้าในในคลิปแล้วเนาะ
อ๋อ
ว่าอันนี้อันนี้จำอันนี้ก็เอิ้นว่าสาธิตเลยติ
สาธิตจ้า
โง่
สัตตากข้าวจ้า
เอ้ยไปไหนมื้อนี้สิไปตากทางไหนนี่
แม่บอกว่า
โอ้นี่นี่บ่นี่เจ้าบ่ตาก แม่นบ่โอ้
บ่ตากบ่
ยายแต๋วเด้อพี่น้องอันนี้ฝากซื้อฝากเสียงยายแต๋วในเด้อยายแต๋วกับ
เออเดี๋ยวแถวตากเขาอยู่นี่
บ่ได้เฮ็ด ยายยายแต๋วเนี่ยก็บ่ได้เฮ็ดหน้าเฮ็ดหยังคือเขาดอกแต่ว่า
บ่ได้เฮ็ดแต่มีเขาเต็มเรา
แต่มีเขาเต็มเล้า
อย่าเอาตัวเขา
เอาหนาคือคือกันเลย
โอ้กับพี่น้องมันเนาะ
คือกันไดอันนี้กับอันนี้คือกัน
พี่ลูกลูกยายเป่ง พี่ยายแต๋ว
อ่า
มึงก็เป็นรุ่นเหลน
เลนบนนี้เพิ่นเลน
ลูกยายรวยร้านยายรวย
นี่ร้านยายรวยเด้อ
ลูกอาค่ำ
มีแต่ร้านยายรวยหมดเลย
เออร้านยายรวยนี่
อันนี้อันนี้ซื้อจะได้นี่เสื้อทหารเอามาแนะนำตัวมาแนะนำตัวเนี่ยนะ
เสื้อกะเออเสื้อทหารนะ เออแนะนำตัวผมชื่อต้นกล้าครับอาจารย์
ได้ลงลงลงตัว ลูกผู้ใดต้นกล้าลูกผู้ใด
ต้นกล้าลูกอ่ะยังอ่ะโย้ยก่อนอาตุนก่อนไอ้ตุน
เยอะ มา
โย้ย
เดี๋ยวอย่าลืมไปเบิ่งใน YouTube เด้อเพราะว่าลงไปให้แล้วแล้วก็บอกพอบอกแม่ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ
กดแชร์บังผมเนี่ยนะครับ
เออ
กดแชร์บังต้นกล้าเนี่ยเด้อว่าสัน
อ่าไปทางพุ่นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอายายแต๋วเดี๋ยวไปทางพุ่นก่อน
จ้าจ้าไปเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปอัดเดี๋ยว
มี
ครับเดี๋ยวลงใน YouTube ครับ ชัยสุวัฒนากร Channel ครับ ก็ฝากติดตามไปนำเด้อ
อันนี้ก็ลองเอามึงใส่ปากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาไปลงให้เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามลงไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
นี่นี่นี่มาสัมผัสทำพญายนี่แน่นี่ครับ
เอาพ่อใหญ่ซื้อจังใดเผื่อพี่น้องทั้งอื่น
พญายตอกพญายตอก
พ่อใหญ่ตอก
เออไปเอาเงินส่วนต่างมาแล้วว่าสัน
เอาหลาย
โอ้นี่นะได้เงินส่วนต่างแล้ว
หมอ เออได้แล้ว มาสีงัวให้แน่เบิ่งงัวตาหอยนี่ อยู่ห่วยเด้ออยู่ห่วยพูดเด้อลุงแหย่เด้อ
เก็บเป็นหยังกินได้มื้อนี้ ได้เงินส่วนต่างได้จักบาท
ห่วยทั้งไม่ออกพูด
อู้ได้บักหลายอันนี้ต้องขอบคุณท่านประยุทธ์บ่
เออเออเดี๋ยวให้ตาหอยออกไปหับทั้งพูดหับยุบหับยุบปากเอาหมอติบอก
เอ้ยได้อีกเลย อันนี้
เบิดได้นี่ยังได้อีกสิได้อีกอยู่
อะไรไปตะปุ่นเฮาสิรัดทั้ง
อันนี้อันนี้บ่าวซึ่งไอเอิ้นจังไดเอิ้นเล่าเด้อ
อยู่สาย
บาตุนเอ้ยลุง
เอิ้นบ่าวบ่
มึงเป็นน้องอีกเก่งเนาะ
เออเอิ้นบ่าวเนาะอันนี้สาวบ่
ใหญ่แล้ว
ย้ายเลย
โอ้ใหญ่เลยวะ
อันนี้เอิ้นอันนี้อายุเท่าไหร่เจ้า
ตอนนี้ก็มึงเอิญ
อันนี้ลูกเจ้าติ
บอหลานเคยพุ่นอยู่เซรี่
หลานเคย อ่าอันนี้นะนี่
เออ
พวกนี้นะ
เออ
อากาสัน
เป็นลุงแล้ว
เอิ้นเจ้าเอ้ย
เอิญลุง
พอเจ้าเจ้าไป
เอิญอีพี่ก็ได้
วันนี้มันเป็นน้องข่อยเด้อ
เออ
เออได้ลง
มันเป็นน้องมันก็มันก็เป็นน้อง
แต่ว่าเคยมีเฟซเจ้าอยู่นะ
มีอยู่นะ
เออมีอยู่
ชื่อใจนี่
มีโชสุธรรมน่ะนะที่เป็นไทยเออเป็นสายเป็น
อ๋อนี่แมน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 
อันนี้
โอ้ โอเคตาฝากติดตามนำเด้อกดหรือยัง
ตาตอกเด้อนี่เด้อ
กดติดตามยัง
ก็ติดตามอ่ะ
เอาไปให้เอาหอยนี่โอ้โตหอยหอย
โอเคขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
ที่อยู่ไอ
นี่เอาก้อนหอยยังอยู่
ไอ สันทนาภาษา
สวย
สวยกล้วย
เอาแพงแพงนั่น
เออนั่นละ
อินสวยอ่ะนะ
เอาไป
เออเออเออ
ใส่ตัวนี้
อันนี้ทีมงานอาจจะวุ่นวายในจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อช่วงเช้าๆอุ้ยในนา
อยู่บ้านน้องคู่เขากำลังออก
เห็นบ่
ในนา อันนี้ในนาแก้วเขาเด้อพี่น้องในนาแก้วเขาปีนี้ได้เท่าไหร่บางหนึ่งยังท่านสัมผัสได้หลายเป็นไหนหลายจักไรละตอนนี้
ได้เจ็ดร้อยละ
เจ็ดร้อยอุ้ยว่าธรรมดาตัวขสัน
โอ้ยนี่ได้น้อยดอกนี่
ปกติได้เป็นพันกว่ามันบ่
มันก็สองคันมันก็ได้หลายอยู่นี่มันคันเดียว
โอ้คันเดียวก็คันเดียวตีได้หลาย คันได้เจ็ดร้อยคันเดียวมันก็ได้หลายเด้เนาะ
อืม แต่ปกติสองเขามาสองสองขั้นตะกี้เขาได้เป็นพันกว่าคนแล้ว
อ๋อน้องเต้ บ่อ๋อ
พันกว่า
มันมันบ่ทันมันบ่
มันบ่ทันนี่ไปบ่ทันนี่ลูกค้าเพราะว่าลูกค้า
ลูกค้าญาติกันลงไปลงมาอยู่เนี่ย
อ๋อญาติมันบ่
วันนี้ก็
แต้นอยู่โคราช
ของยาย
เตยอยู่
ไอ้
แค่อะไรลูก
ยายแม่ขา
ได้ลูกตุ๊ดคนหนึ่งอันนี้ได้ลูกสาวนี่นะ
ตองมาตองในช่วยตั้งมาตองให้เด้อนี่
มีลูกจักคน
สอง แซ่แซ่
สวัสดีก่อนครับสวัสดีทุกสวัสดีก่อน
เดี๋ยวก็มาดอกนะใจเย็นๆ
เอ้ยเอาไปลง YouTube อายอายอาย
ยัง
เมื่อนั้นเอาลงไปแล้วเทื่อนึง
ค่ะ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 
อ่า ของพ่อใหญ่บุญมียังท่านนี่ลง
ลงอะไรเออลงนะแม่
สิลงอยู่แต่ตามคิวไง
เออ
เล่าสาธิตการเฮ็ดไอ
ยูทูบ
ไปก่อนไหนก่อนตอนนับ หัวเขาเด่นนั่น
เออเออพะไงพะไงพะไงกับหลาน
พ่อใหญ่กับหลาน
เออพะไงถือของแน่นน้อยเลยให้
น้อยลูกตองมันก็ได้เงินส่วนต่างแล้วจ้วง
<laughs>
ฮะ
มึงมากินนี่ลูกตองมึงได้ละเข้าใจรถแล้วมือหนึ่งนี่
เขามวนนี่แล้ววันวันน้องหลักมวนแห้ง
เออนี่ถือของถือของแน่นถือของแน่นพอเถอะ
อันนี้คลิปกัจะลงไปตามสเต็ปตามลำดับเด้อแต่ถ้าฝากเบิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวสิเห็นเองดอก
นี่เบิ้งเสมอบ่เกินกับเบิ้งหัวว่าสั่น
<laughs> หัวเลยการว่าได้ลงมันมันมันเป็นแต่หัวเลยเนาะเออ
เมื่อ เมื่อเมื่อนั้นเขาไปสวนอันอาก ละมังนั่นเป็นหยังคือบ่เขาสวนแม่อีหลีนำ
เอาตัวเอง
มื้อนี้ตอนเช้าไปแล้วเดี๋ยวสิลงสิลงไปอยู่
พูดสวนแม่อีหลี ทั้งทั้งหัวนอนกันน่ะสวนนั้นยังคักบ่
เขาเผานี่กูก็บอกให้เราเอารถอื่นได้หากเราบ่เอา
บ่เอาลงอยู่เด้แหละ คลิปอาบอยนะคลิปอาอาเอกนั่นเด้
ไอ้เจ้านะ
บ่แม่ละเอก
เอาแต่ดูยัด
แม่อีหลีแม่
เราก็บ่เอา
ทางใดอีก
จุลสาเรา
ทัดกันไปหน่อยนึง
เจ้า ทั้งหัวนอนอาจารย์น่ะเอามังนั่นที่เจ้าไปเจ้า
เอ้ยใจ
ไปอยู่ไปอยู่เดี๋ยวสิเมื่อเช้าไปแล้ว
ไปสัมภาษณ์เอามัง
ไก่น้ำแน่บ่เนี่ย
เดี๋ยวสิเอาลงอยู่
ที่เขามีคอกงัวที่เขาปลูกงัวหลายๆ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไปจะอยู่ไสนั่นนี่
สวนนั่นน่ะ
เดี๋ยวเด้อเปิดคลิปอาบอยนั่นได้ได้คลิปอาบอยกันนี่เด้
ก็บอก มันก็บอกกู
นี่เด้
คันว่าเราทาดน
อ๋อ นี่นะ
เออลงแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ก่อนก็ได้
ของแม่อีลี่ ไทยเอาแต่หนองเว้ยเอ้ยไทยเนี่ยพุทธไทยเอาหนองเออในเด้อหนองอ่ะบอกเขาด้วยว่าบ้านหนองหลักเป็นหมู่บ้านนวัดวิถีนวัดท่องเที่ยว
บอกแล้ว บอกแล้ว
เออ
บอกก็บอกอยู่ดิ
เออ
เจ้าเบิ้งเขามาไงสาไหมล่ะ
ว่าแม่นอีมันจะไปทางใหม่
เบิ่งเบิ่งอยู่แต่ว่าบ่มีน่ะ
คลิป
เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวหมู่บ้านนวัดวิถีบัดย่ามเว้า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอาสิ เออเดี๋ยว
ดูเข้ามาหักเดียว
กับภาคเขายังบ่นี่
อ๋อเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เออ
เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวหมู่บ้านนวัดวิถี
เอาเจ้าเว้าดิเจ้าเว้าติเลยเว้าเลยเว้าเลย
เออ บ้านหนองหลักเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว
แม่นบ่เพิ่นเฮ็ดหยังแน่เพิ่นเฮ็ดหยัง
เออหมู่บ้านนะ นวัดวิถี
นวัตถีมีหยังของดี
อ้าว
เอาสิเข้าไปเด้อ
ยอม
ออกไป
หา
พูดแล้วไง
สีธรรมชาติมุนี่เนาะตำผาสิบตีนปลูกผักปลอดสารพิษมุนี่
ว่า เมื่อใด นี่แหละข่อยจะมาเก็บไปเบิดเลยข่อยจะมาถ่ายทำให้หมดทุกทุกอย่างเลย
เออ
แล้วมื้อเจ้านี่คันมาพอดยามใดก็สิถ่ายตอนนั้นแล้วก็ลงให้มื้อเจ้าหัวเลยเล่นเด้อ
หนองใหญ่ หนองใหญ่น้ำ
มันมี
เออน้ำมันใสดีเนาะ
เออน้ำใสมัดมี
อืม
มีวัดป่า
มีวัดป่า
ดอนปูตาผาแดงเนาะแม่พ่อเฒ่าแม่นบ่พ่อเฒ่า
บ่มันมี
เกี่ยวของไฟลงมาอยู่นี่
เออ
ไม่มัด
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนั่งนั่งคุยกันยาวอยู่บัดนี้
เออ ก็จะสิโยกหลายมันก็เว้าแน่เด้อ
บ่ยาวแล้วได้พี่จะไปหาเห็ดเวียกเหรอ
เว้าได้นะ
น้องจะไปเห็ดเวี
นี่โดง
หมู่บ้าน
ยกเลย
นี่โดง
เป็นแบบไหน
นี่ลูกสาวมันแต่อีกคนหนึ่ง
เอาเว้าแน่
คนหนึ่งคน
ตัวหน่อยผู้ชาย
ผู้ชาย
บ่
เออเป็น
เออ
โอ้นี่เด้อผู้ใดเป็นหมู่เป็นพวกกันที่บ่เคยเห็นกันโดนแต่ลงเอา
เออ
เที่ยว
ลงให้ให้ได้เห็น อันนี้ก็โฆษณาบ้านน้องหลัก
ค่ะ
อ่าบ้านเราเป็นหมู่บ้านนวัดวิถี
หน้าบ้านน้องหลัก และวัดวิถีและวัดไอ้นี่หมู่บ้านท่องเที่ยว
มีหยังดังเดือแน่ทุกวันนี้มีหยังดังเดือแน่พอได้เบิ่งได้
บ้านไหนมีละเนาะตอนนี้เขากำลังลงมือ
ลงไห้ลงหน้าเนาะเออ
กำลังเหลียวให้เหลียวหน้า
แล้วก็มีของดีคือว่าปลูกผักปลูกอันยังดีเนาะ
หาปลูกผักปลูกผักปลอดสารพิษด้วยนะ
โอ้ดีคักใครว่า
ที่ปลูกนี่พัก
เออ
หาก็มาดมเนาะ
เออหมาหักเนาะ
เอ้ยเนาะ
หมาจักพี่จักน้องจักลูกจักหลานหมาก็ได้ อ่า
งอนนั่น
เออ อย่าง
อะหำอย่ามาเข้ากล้องเด้หำอย่าเข้ากล้องนะ มามามา มาให้สัมภาษณ์หน่อยนะ เอาผู้ใส่ปิดตาปิดตาซื้อจังไหนเนาะแนะนำเจ้าของในเป็นหยังเจ้าของเขาบ่
แม่โอเล่
แม่โอเล่ ในเฮือนเราอยู่บนใด
แม่โอเล่พ่อใจ
โอ้นี่นะ
เอ้ยแม่โอเล่
พี่สาวตีคสัน เอิ้นเราตีครับพี่สาว
ยี่สิบตัน
โอ้ยยี่สิบตัน มาบ้านน้องหลักนี่ม่วนขนาดนี้พี่น้องเพราะว่า ไปทางใดพ่อยก็ไปได้ตะเลิดตะเลยนะข่อยก็ได้ ให้ อ่ะยายแต๋ว
จ้า
ขออนุญาตปิดคลิปยายแต๋วไว้เพียงเท่านี้เนาะ
จ้าปิดเลยจ้า
ฝาก ฝากกดติดตามเนี่ยวะฝากฝากให้เพื่อนพ่อพี่น้องตัวตามเนี่ย
ปิดเลยจ้าปิดเลยจ้าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายปิดเลยปิดเลยปิดเลยบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย ปิดเลยจ้าบายจ้าบายจ้า